ไป
สี่
สี่
สู้ด้วย Data ที่เรามีแค่นั้นเองกูฟังมึงแต่คนนั้นฟังกูหรือเปล่า
ของประจำตระกูลของป้า
มาแวงเลือกที่จะใช้ invoke ครับเนื่องจากมาแวงเป็นสมาชิกลัทธิที่ได้พลังมืดมาแล้ว เมื่อมาแวงเลือกที่จะ invoke สมาชิกลัทธิสี่ตัวจะปรากฏที่ช่องของมาแวงทันทีครับ มีห้าตัว
กูไม่ไปไหนละ เพราะกูไปไม่รอด
จะทิ้งไว้ก่อนแล้วไปที่อื่นก็ได้หรือจะแบบเข้าไปในห้องนี้ไปช่วยเจ้าลัทธิหรือเปล่า
น้องโอเซน
ผมมีศรัทธาผมเป็น believer
มาปะกันสักแหม
หนึ่งเข้าโอเซน
ตัวปัญหา
ปะ
ตี
ปะ
ไม้สี่ครับ
ป่ามาแว้งไม่ชอบคนที่ไม่มีความศรัทธาศรัทธา
อุ้ยสอง
สอง
หายตายแล้วตายแล้ว
สวนเลย
แหวง
สองเท่า
อ้าวชนกันไปไม่เกิดอะไรขึ้นครับมาแว้งยังเดินออกได้ก็ติดออฟติด obstacle เหมือนกันหรือจะอยู่ห้องนี้
อยู่ไปก่อนค่ะ
คุมอ่ะอยู่ต่อเข้า turn monster monster มี speed สองครับเพราะฉะนั้น cultist จะทอยทีเดียวว่าเดินได้สองศูนย์ศูนย์
ไม่ได้เดิน
เดี๋ยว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  monster ถ้าจะไม่ผิดอย่างน้อยมันจะหนึ่ง monster ทั้งหมดสามารถเดินได้หนึ่งครับเดินได้เลยครับ
อ่ามาเนือง
ก็หมดอ่ะทั้งหมด
เลยปะจะเข้ามาหมดเลยก็ได้อ่ะอันนี้เดินปะ
มันกะไม่ให้กูเดิน
ไม่เดินโอเค
กูว่ามันเกิดได้รอบเดียวเลยห้าตัว
กูบอกว่ากูไม่ใช่สายตีกูสาย search
รู้แล้วแต่มึง search มันก็ตีพวกตัวเล็กๆก็ได้
monster เดินเสร็จแล้ว monster จะตีไหมหรือไม่ตีเพราะว่าไม้มันสองเองแล้วแต่จริงๆตีได้ทุกตัวเลย
เรียงตัวมาเลยจ้ะ
คุณเหลืองก่อนมาไม้สองคุณเหลืองไม้เท่าไหร่
ไม้สี่ครับ
ตีตายเอง เอาอะไรไปสู้ไป
สี่
เกียร์คัง
ปากพะล่วง
ปากทะล่วง
ไอ้หนูของป้า
จะพูด
ไอ้หนูของป้า
นี่คุณได้ใช้อันนี้และอะไรได้ปะ
ไอ้หนูของป้า
กางขงกางเขนอะ
ทำดีมากลูกมีสองทำไมได้สี่
รับได้ไม้สี่ครับไม่น่านั่นหรอกสี่แค่แค่แค่สี่ นี่ นี่นี่สอง
เข้าสองครับ
สองจ้ะ
เฮีย
พี่ผมจะรอดไปตาหน้าไหม
คนเนี้ยคนเนี้ยตึงสุดเลยนะเกมเนี้ย
critical ไหม
เอ้ย
อืม
โอเคครับเรียบร้อย
สองตัวนี้ตีได้ไหมครับ
น้องโอเซน
ไม่ไว้ชีวิตกูแล้วกูเตรียมเลย
ดูเอว
สอง
สาม
ตายแทน
ตายครับตายไปหนึ่งตัว
ตายไปหนึ่ง
อ้าวไพโรจน์กิจจา
เดินไปช่วยเพื่อนก่อน
ปูไพโรจน์
ผมตีแล้วกันช่วยช่วยทุกคนผมว่ามันไอ้พวกนี้อยู่อยู่เยอะไม่ดีหรอก
สองสามโอเคคุณสามารถ attack ตัวจิ๋วใช่ป่ะ
attack ปกติแล้วกัน
ครับมา
ไม่อยากมีปัญหา
คุณอยากจบเกมไวป่ะตอนนี้มันเปิดมาแปดแล้วถ้าเกิดคุณตีมันตายปุ๊บเกมจบเลยไม่ว่าใครก็ชนะแน่ๆมีคนหนึ่ง
ใช่มีคนหนึ่งชนะแน่นอน
จบเลย
เกมไวเหรอ
วัดใจอ่ะห้าสิบห้าสิบ
ให้ผมตีใคร
เนี่ยตัวนี้เพราะเนี่ยมันเปิดมาเกินสี่เกินหกแล้วตีได้แล้ว
ไม่เดี๋ยวให้เขา search ตาลก่อนก็ได้เพราะค่า search
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไป
ก่อนตีสี่ลูก
สาม
ผมว่าค่ามันต้องใกล้เคียงกันมากครับถึงขนาดที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนสลับ
ไป
โทเค็นสลับ
ไป
โทเค็น
สอง
เข้า
เข้าป่ะตายจ้า
search ดิจาน
search search ไหม
search หน่อย
knowledge สี่เมตร
หนึ่งสองนี่ว่ะ
เสีย sanity ด้วย
ไม่เจอแน่นอน
และคุณต้องเสีย sanity ด้วยครับ
ลด sanity ฮะ
ครับ
search ไม่เจอ
จบ
ใช่
search ครับ
ทอยเลยครับ
inhabitant
ห้าลูกป่ะ
อุ้ยได้ว่ะหกว่ะหกเปิดอีกอันหนึ่งแปด
สอง
สิบละ
อันนี้น่าจะ
คือถ้าแม่งไม่เปิดแม่งต้องห่างกันบวกลบสองเชื่อผมไหมไม่เกิดเนี่ย
คุณจะตีไหมครับ
ตีตัวเล็กปะล่ะ
ตีคุณวาวไปเล่นๆ
มันตีไปแล้วรอบนึงแล้วเข้าแล้วนี่
ไม่ใช่นักตีพูดกี่รอบแล้วตีตัวเล็ก
หรือว่า
หนึ่งหนึ่ง
ไม่แน่มันจะได้ศูนย์
เออ
อีจิ๋วรับสาม
โดนไปสองเมตร
เข้าสองครับ
อยากจะมาสงสัยในเจ้าลัทธิ
ต้องขึ้นไปช่วยโอบแล้วว่ะ
พี่วัดอยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่นู่น
แต่คุณเดินคุณติดสาม obstacle เลยนะ
เพราะกูไม่เดินละ
ไม่เดินอยู่แล้ว
อืม
ขึ้นไปช่วยโอบไป
หนึ่ง
ไม่ไหวแล้วไอสัตว์จะตายแล้วนะกู
ไม่ผมตีตัวเดียวมันก็ตีได้แค่ตัวเดียวอยู่ดีนะฮะถ้าลงจิ๋วก็ได้ไปเดินเข้าไปหาจิ๋ว
ตีจิ๋วใช่ไหมครับ
ตีตีจิ๋วด้วยไหม
ขวางทางไอ้เหี้ยมาทีเดียวสองตัว
สี่ตายตายตัวหนึ่ง
ยังไม่ตายต้องถอยกันก่อน
ต้องสู้ก่อน
อ๋อมันถ้าไม่
มันสี่ได้
หนึ่ง
หนึ่งตายหนึ่งตัวครับแล้วตอนนี้เดินออกได้แล้วเพราะว่าเหลือหนึ่งตัวสักครู่
อ่านี่ไง
โอเคแต่ตีไม่ได้แล้ว
แต่ตีไม่ได้แล้วแต่ตีมาตรงนี้ได้
แต่มาอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่ามามาไปไป
สามสี่
อืม
อ่ะหมด turn
พี่วัด
พี่วัดตีตัวนั้นก่อนตัวเล็กก่อน
ไม่เอาสองนะ สี่เอาละ
อ่ะต้องให้ได้สี่
ยาก ยากละ
ทำไมกูไม่ทายไม่ทอยไปหนีมั้งวะ
ไปลูกหนูไปลูกหนู
หนึ่งตายครับ
เกะกะ
ทำไมมันตายง่ายจังเลยล่ะลูก
พี่วัดค่า search เท่าไหร่อ่ะ
ค่า search สี่
พี่ว่า
มาไม่ได้ต้องอ้อม
ต้องอ้อมหนึ่งสองแล้วเขามา search ป่ะครับ
search
แล้ว search ใช่ไหมครับ
ต้อง search ละไม่งั้นเราสู้ไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ search อะเราไม่มีข้อมูล
knowledge ที่สี่ก็ลองลุ้นดูใช่ไหม
ลองลุ้นดู insanity คุณเยอะ โดน
สาม
โดน
sanity เข้าครับ
โดนเสียหนึ่ง
เสียหนึ่ง sanity โอเค
ไม่ได้
อาตาคุณวาว
ไอ้พวกหนูหนูทำไมมันมันไม่เจ๋งเลยล่ะลูก
summon cultist อีกสี่ตัวมาอยู่ในช่องที่คุณยืนอยู่ครับ
มาอีกแล้วเนี่ย
ห้าตัว
เงาไหมเจ้าคุณวงคำเล่า
อ้าวครับ
คุณเงาหรือเปล่า
ผมก็เหงาอยู่ครับจะส่งใครมาก็ส่งมาเลยแมนบอ
เจอกันสักแมตช์บ่ล่ะ
มาดิ
ไม่หรอกนะ
เจอเปล่า
มาเลยมาสู้กัน
มาโสกันจะโส
เป็นนักมวยเด้อ
โสไหมเท่าไรโส
มาเลยมาเลย
ไม้สี่ฮะ
โสไหมสี
มาโลด
มาหลอด
หนึ่งสองสาม
สาม
ยังหนักโม หนักโม ห้าสวนดิ
เข้าสองครับเรื่อง
อุ้ยแล้ววนมาตาผมผมตีให้ตายเลย เก่งนักนะ
เมื่อกี้ใช้หนึ่งสองในการเดินถูกป่ะ speed มีสี่จะสามสี่เดินกลับมาห้องก็ได้
อยู่มันที่เดิม
ทอย monster เดินครับ
ทอยเดินสอง
สองสี่ จะเดินไหมเดินเป็นก้อนเดินเป็นเดี่ยวได้หมด
หนูลูกมาอยู่นี่ได้ไหมอะ
หนึ่งสองสามเข้ามาได้ครับ monster attack ไหมครับ
ตีให้ตายเอง
attack ไปเลยจ้า
ตัวไหนครับเออตัวไหน
งั้นก็เริ่มตัวนี้ไปก่อนนะ
ตีใครครับ
เนื่องจากคุณอยู่มานานกว่า
แต่คุณรักกันไม่ใช่เหรอรักกันดีไม่ใช่เหรอ
คุ้นเคยกันดีเหมือนลิ้นกับฟัน
โอ้ย
ขอสักดอก
ได้
มาสักเม็ดไม้สองครับ
สองครับ
โอ้โหเดี๋ยวมัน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 เยอะจังเลยอ่ะ โอ้โหครับ
เยี่ยมมากเรา
พวกคุณมันทอยโหดกันจังวะ
คุณเป็นแค่ลูกกระจอกคุณก็ต้องเน้นจำนวน
แล้วตัวนี้ตีไหมครับ
ตีไปเลยคุณวงกำลาว
มาเลย
อ่ะคุณทอยไม้ก่อนเลย
ก็มีซองเหมือนเดิม
อ่า
ไอ้หนูลบ
ก็มีแค่
ศูนย์
ก็มีแค่
ศูนย์
แค่ผมทอยได้หนึ่งก็ตีเขาเข้าแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่
โอ้โห
อย่างเงี้ยมันทอยได้เยอะ
ตีเก่ง
ตายอย่างเครียดเลยครับ
ตอนทอยอ่ะคนไหมเยอะเลยไอสัตว์ศูนย์หนึ่ง
อ้าว
จะตีไหมหรือไม่ตี
คุณมีประมาณ
อ๋อเออคุณมีห้าตัวอยู่ตรงนั้นคุณจะสามารถ
ตีไหม
ตีไปเลยอ่ะ
ตีเหรอ
เดี๋ยวน้อยใจ เจอกับป้า
ไอสัตว์
สาม
เสร็จจะเยอะ
สาม
เสร็จจะเยอะ
อุ้ยเสร็จจะเยอะอีก
ยังมีโอกาสรอดอยู่
อุ้ย
ตายไป
ตายไปหนึ่ง
ตายไปหนึ่งครับ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ป่าสงสาร
เดี๋ยวไม่เหลือชีวิตรอด
อ่ะป่าขอภาคป่าหนึ่ง
อ่ะตรง
ไปโลด
เปิด
เสิร์ฟไม่ได้
เราทำได้แค่ search เว้ย
คุณอาไป
มึงไม่มีอะไรให้มึงทำแล้ว
ไม่งั้นเราเรามันมันเป็นสิ่งเดียวที่เราจะชนะมันได้เว้ยคือการ search เว้ย
อ่ากูลองเสิร์ฟก็ได้ มา search สี่แล้วกูลดลดไอ้นี่เอานะ
ถ้าเราจะเอาชัวร์สุดอะคือเราต้อง search จนสามใบสามใบทั้งคู่อะไอสามใบทั้งคู่อะ
เช
เนี่ย
ี่ย
มันลดนี่มามานั่งลด
เท่าไหร่วะ
sanity ตัวเองไง
อืมกู search ไปได้นะ
ใครเคลือบแคลงในเจ้าลัทธิ
หนึ่งออกออกสองสามสี่ก็หมดแล้วดิ
หนึ่งสอง
ตีไป
ตี
ไม้สี่
นี่เขาไม่ธรรมดาเลย
สาม
สาม
อืมได้อยู่
อืม
ไปเลยลูก
โอเค
สอง
ไปเคลียร์ทาง
ตายอีกหนึ่ง
มาจ้า
เคลียร์ไปหนึ่ง
ขึ้นมาเลย
เออขึ้นมารอขึ้นมาดัก
มารอ
เอาแล้
จะได้ลุม
อ่า
ว
ตี
ตีไม่ได้ตีไปแล้ว
ตีไม่ได้แล้วมันตีไปแล้ว
ตีเดี๋ยวตีวาวเดี๋ยวตีโดนกูตีแน่ตายโอปอ
ตาตาคุณโอปอ
โอปอเสิร์ช
แต่มันมันจะโดนเดินหักลบเว้ยเพราะเราอยู่ในห้องนี้อ่
อืม
โอปอเสิร์ช
า
ใช่คุณมากั้น
อืม
กัน
ขวางทางเขา
เกินอยู่แล้ว
อือหือ
หก
เกินเปิดให้
เชี่ยเสิร์ชเก่งชิ
ใบ
หมด
บหาย
สุดท้ายครับ
หก
โอ้โห
ความเป็นไปได้ก็คือเหลือเลขกลางมีเก้าใช่ไหม
เก้าอาจจะมี
มีเก้ามันต้องมีเก้านี่ว่าเก้าแล้วที่เหลือเลขกลาง
ผมบอกเลยว่าผม
เล่นก่อนนะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
คิดง่ายๆว่ามันมีศูนย์ถึงเก้าค่ากลางคือห้าถ้าสามอันนี้บวกได้สิบหกจริงๆอยู่ค่ากลางๆแต่อันนี้อาจจะน้อยกว่าก็ได้เลยอาจจะมากกว่าก็ได้ผมไม่รู้แต่อันนี้ถามว่ามากไหมให้นับว่าค่ากลางอยู่ที่ห้า
อืม กลาง
ผมรู้แล้ว
อืม
ต่อไปคือพวกหน้าที่พวกคุณคือตีป้าเดี๋ยวผมทะลุกลับไปดูเพื่อเอาความชัวร์
เดี๋ยวฆ่าป้าให้ก่อน
ฆ่าป้าไปก่อน
คุณจบ turn ไหมหรือไงหรือคุณคุณตีได้ไปอีกตัวดิเล่น
ผมทำได้
คุณจะลุมป่าเลยเหรอ
ๆไม้คุณสามเดี๋ยวคุณเผื่อคุณออกคุณต้องตีไปก่อน
เออ
เปี้ยงมาตายเปล่าเลย
ไม่ตาย
ผมมี
มึงมึงทิ้งวันไว้อะมึงก็ตาย
คุณไม่ต้องกลัวใช่
อ่ะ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 
เออ
คุณไม่ตายหรอก
สอง
สอง
ผมเป็นหมอนะ
เออ
ไปเลยลูก
ไอ้นี่มันน่ากลัว
ไปเลยลูก
ไอ้นี่มันน่ากลัว
สองชน
สอง
อ่าชน
ไม่เกิดอะไรขึ้น
ไม่เกิดอะไรขึ้น
กูกระจายให้ดูเลยห้องนี้คือเต็มอ่ะเดินไม่ได้แน่ๆอ่ะแน่นๆสี่ตัว
แน่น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 
ตีคุณวาว
เออรวมแล้วอีกห้าตัว
ไม้สาม สอง
สองกันสี่ครับไหมสี่
กู
ไม่สิ
ไม้มึงสามเองเหรอ
ตายอีกอะ เออ
ป่าขอกันนะจ๊ะ
สามโดนหนึ่ง
สาม
เข้า
damage ครับ
หาเรื่องเจ็บตัวไอสัตว์
ไอ้พวกไม่มีความศรัทธา
พี่วัด search เหรอ
พี่วัดตี
อ้าวพี่วัดอยู่นู่น
อ้าวอ๋อ
เดินได้อีกป่ะคุณจะเดินป่ะ
ห้องม่วง
คุณเดินมาผมไหม
ผมเดินเดินเข้าไปในห้องนี้
เออ
คุณเดินเข้าไปในห้องนั้นเหรอโอ้โอเค
ใช่
นี่มันคนจริง
คนจริงมาก
อ๋ออ๋อ
นี่มันคนจริง
อยู่ไว้แหละ
อ๋อ
ๆมนุษย์เต็ม
ดีแล้ว
อ๋ออ๋อ
ได้เดินยาก
ไม่เดินเหรอหรือเดิน
เขาไม่เดินไปไหนหรอกเขาก็อยากฆ่าพวกเรานี่แหละ
อืม
ๆเออก็ให้มันเดินยากๆไงเผื่อมันจะเดินกลับไปกี
อ่า
งั้นอยู่เนาะ
โอบจะยากๆหน่อย
อ่า
เสิร์ชแบบความหวังเบาบาง
ได้อยู่พี่ ห้า
ห้า
โอ้โหเฮีย
ขาดไปหนึ่ง
เหี้ยเอ้ย
sanity หล่นครับ
ยังไงตอนนี้ต้องรักษาชีวิตผมให้ได้
ผมเดินได้แค่สามด้วย
จริงนะ
งั้นถ้าเดินมาก็ได้แค่ตรงนี้
เพราะว่ายังไง
ก็ยังดี
ใช่
เราเรามานั่งเราต้องให้โอปอ search เท่านั้นเว้ยเราคนอื่น
หนึ่ง
อืม
search ไม่ได้หรอก
อ่ะออกมาพอดีอ่ะ
นี่จบ
อืม
โอเค traitor ครับ
ป้าขอเล่นตัวของป้าก่อนได้ไหม
ใช่ต้องเล่นตัวเองก่อน
ตีเหรอ
มา
ตีใคร
ตีสักหน่อย
ตีใครตีใคร
ใช่ ไม้สามทั้งคู่ครับ
ไม้สามทั้งคู่เฮ้ยเขามีไม้สี่วะ
ไม่นี่ไม่สี่
อ่ะคุณตีผมไหมล่ะมาดิ
วงคำลาวไป
มา
วู้
สี่
หก
เข้าหนึ่งครับ
เขาหนึ่ง
เข้าหนึ่งครับ
เขาหนึ่ง ทำไมมันดูเครียดอ่ะ เครียดอ่ะ
<laughs> คุณตีเสร็จแล้วคุณยังทำอย่างอื่นต่อได้คุณจะเดินคุณจะใช้ action เหล่านั้นคุณจะทำอะไร
เราอยากจะใช้ action ของเรา
อันไหนเอ่ย
มางั้นอันนี้ไปก่อน
invoke ครับปรึ้มเข้ามาห้องนี้เดินกันลำบากนะครับ
เริ่ม
คุณมีสี่
ชื่ออะไรนะคะ
speed กระโดดไปหนึ่ง สอง สามปรึ๊ชคุณป้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณป้า
จังหวะสวนเนี่ยแหละที่
ไอ้ไม
แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตีไปแล้วเมื่อกี้ตีครั้งไปแล้ว
แค่เดินมาสวัสดีจ้า
อ๋อ
อ่า
โอเค
ลูกน้องทำอะไรไหม
monster ทอยสองเพื่อเดินครับ
ปีสองพอทีเดียวเดียวทุกตัว
อุ้ยหนึ่ง
เดินได้หนึ่ง
หนึ่ง
อืม
จะเดินยังไง
โอ้
หรือจะไม่เดิน
มาสักตัวหนึ่งมามาสักตัวหนึ่ง
ก็ได้ เอาตัวหนึ่งไปอยู่ตรงนั้น
มันเริ่มลงไปกันแล้วอ่ะแปลกๆว่ะ
แรป มันไม่ตีแล้ว
ตอนนี้เขาเลี้ยง monster ไว้เพื่อให้เราเดินยากแค่นั้นเอง
โอเค
อืม
เป้าหมายของเขา
ตามผมใช่ไหม
มีแค่นั้น
ใช่คุณต้อง
หมดแล้ว
ผมมี speed สี่ผมลงไปเจอเขาได้เลยปะ
ตีไป
ไม่ถึง
ไม่ตรง
เดินได้หนึ่งช่อง
ใช่ก็ลงไปเจอพอดีไง
ตรงตีก่อนขำๆตีก่อนหนึ่งไหมหรือหรือ
ตีไปก่อนมึงเชื่อกู
ไม่ลงกูจะลงไปตีมัน
กูว่าถ้ายังไงเรามาเรามาซัดนี่เลยดีกว่า
ไม่กูจะลงไปตีวาว
ไม่ตีตีตัวนี้จบเลย เราคำนวณไว้แล้วไง
กูไม่ชัวร์ไง
มึงจะเล่นถึงตีสามหรือไง
ไม่มึงก็เข้าไปตีดิ
ตามหลักคณิตศาสตร์เรื่องความอ่านวิเคราะห์ก่อนก็คือว่าตอนนี้แปดสองหกมันออกมาเขามีเลขศูนย์
วิเคราะห์วิเคราะห์ให้ฟังหน่อย
อืม
ถึงเก้าที่เขาได้แรนดอมมาหกเลข
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามหลักความน่าจะเป็นเนี่ยโอกาสที่วาวจะได้เก้าได้เจ็ดได้ห้าที่เป็นตัวเลขสูงสุดเนี่ย
อืม อืม
ได้หกอะไรเงี้ย ยากมากหกอยู่กับเราแล้ว
อยู่กับเราสุดๆของเขาเลยก็คือเก้าเจ็ดห้า
อืม
แต่ถ้าเก้าเจ็ดห้าอยู่นี่
แล้ว
ผมไม่คิดว่าเก้าเจ็ดห้าอยู่นี่เท่ากับ
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ศูนย์หนึ่งสองสามต้องมีออกมาบ้างแล้วประเด็นสำคัญคือตอนนี้โอปอใกล้จะตาย
เราต้อง save โอปอเพราะโอปอจะตายทุก
ถ้าโอปอตาย
อี พี ไม่ได้
ไม่ใช่
ฮะ
knowledge เขาเยอะมาก
อ๋อ
knowledge สี่เนี่ยเราเล่นแล้วไม่เคยพอเพียงพอต่อการไป
อืม
search token
อืม
ตอนนี้เราทำได้อย่างเดียวคือวัดใจเลย
เอาวะ
อืม
สู้ด้วย Data ที่เรามีแค่นั้นเอง
อืม กูอะฟังมึงแต่คนนั้นอะฟังกูหรือเปล่า
ฟังแต่กำลัง
อ่า
มึงตรงเนี้ยจะเป็นอะไรก็ได้กูขอแค่เจ็ดกับเก้าไม่อยู่ในนี้พอหมายถึงว่าเก้ามาได้หรือว่าเจ็ดมาได้แต่ว่าถ้ามาเก้ากับเจ็ดอยู่ด้วยกันน่ะเราแพ้แต่กูมั่นใจว่าเก้ากับเจ็ดจะไม่มาด้วยกัน
อืม เขานั่งฟังแผนเราเนี่ยถ้าเกิดแผนเราผิดอ่ะเขาต้องมีอาการกุ้มกิ่มหรือยิ้มหน้าเขาเครียดตลอดเมื่อกี้
อ่า อ่า
อืม
หน้าเขาแบบชิปหายแล้ว
อืม
ชิปหายฉายที่ดีเมื่อกี้ผมมองตาผมรู้
เออเออเออ
โอ้
อ๋อ
ยกูเหมือนกูคุยอยู่คนเดียวไอ้สัส
เอาไปไป เอาไปไปตีไปตีวาว
เออ
หน้าไม้หน้าไม้
ยิงแม่งเลยหน้าไม้
คุณใช้หน้าไม้ใช่ป่ะ speed สี่บวกหนึ่งลูกครับเพราะว่าเป็น heirloom
ถ้ามัน search ตรงนั้น
เป็นห้าลูก
อ่านี่
ได้สักอันหนึ่งนะแม่งจะรู้เลย
เออขอแค่สักเลขหนึ่ง
เออ
เอาให้ตายไป
เรารับได้ไหมใช่ไหมคะ
รับด้วย speed
ว้าว
ไม่รอดหรอก
ไม่รอดหรอก
รับด้วย speed
ว้าว
ไม่รอดหรอก
ไม่รอดหรอกเก้า
แกไม่รอดแน่
เก้า
เก้าเลยเหรอ
เก้า
กันด้วย speed ครับสี่ลูก
โอ้ my god
เอาละ
กันด้วย speed สี่ลูก
ไม่รอด
มันแปดอะ
เชี่ยมา
ไม่รอด
แปด ไม่รอดอยู่แล้ว
ไม่รอด
ลดได้อยู่
คิดว่าป้าจะรอดไหมจ๊ะทุกคน
ไม่รอด
ไม่รอด
สี่
สี่
ต้องลดห้าครับหนึ่งสองสามสี่ห้ายังไงก็ตายครับ
หนึ่ง ครับ
ability ของ Cultist ครับ
อ้าวถ้าตาย
ของประจำตระกูลของป้า
drop
เออ knowledge บวกบวก
มี
knowledge
ก็ใช่ไงที่ผมต้องการ
Chalice กับของบวก knowledge
รูทมาให้หมด
เอ่อ Book of Scripture เมื่อถือบวกหนึ่ง knowledge บวกหนึ่ง sanity ครับ
เออ
knowledge ขึ้นหนึ่ง sanity ขึ้นหนึ่ง
เอาล่ะ
เออ
ตาผมตีเล่นๆไม่รู้ว่าจะดีดกลับมาผมก็ตายฟรีเลยนะ
ต้องนี้ผมแท็บไว้อย่างนี้นะเวลาใช้แล้วครับครับ
เฮ้ยงั้นอย่าเลย
อยู่เฉยๆดีกว่า
เออ
ไม่เดินเหรอ
อย่า ไม่เดินไม่ทำอะไรทั้งนั้นเดิน
โอเคไม่เดินไม่ทำอะไรทั้งนั้นอยู่เฉย
อยู่เฉยๆเดี๋ยวเจ็บตัว
ให้ผมเข้าไปช่วยผ่าตัดคุณไหมเฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่เดินไหวไหมไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
ตีไป
ๆคุณจะตีไหม
ตี
ตี small mon โอเคมา
สาม
สาม
ไปเลยไอ้หนู
สอง
โอเค
ตายไปหนึ่ง
ออกมาตัว
เจ็บหนึ่ง
ผมตีมอนเล็ก
บอลจิ๋ว
อ่ะตีมอนจิ๋วไป
เห็นไหม เคลียร์ทางไว้เผื่อจะมีใครไปที่ห้องนั้นได้
อืม
ได้
อ่ะสี่โอ้ห้า
โอเค
ตายอยู่แล้วครับ
โดนแล้ว
ตายแล้ว
ออกเลยแล้วกัน
โอเค
ปึ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของมันตกอยู่เอ้ามึงไปเก็บให้เขาไหม
อ่ะให้ให้
ให้เขาได้ไหม
เอาขอก่อนได้ไหม
take ได้ครับ take ได้
ขอมาก่อนได้ไหม
อ่ะให้ให้ไปก่อนได้
ให้ไปก่อนลดลดหนึ่ง
ให้ไปก่อน
knowledge หนึ่ง sanity พี่วัดบวกหนึ่ง knowledge บวกหนึ่ง sanity ครับ
อ่ะพี่วัดไปเลยอ่ะ
เดินเข้าไปครับ
มา
เหมาเหมา
เอออีปริก
สอง
ขอสักตัวหนึ่งขอ
สี่เหมือนเดิมอ่ะ
ขอให้รู้สักเลขหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
อีปริก
ไม่ได้พี่
ได้ปะ
ไม่ได้
เหี้ยเอ้ยเงียบ
ลด sanity ครับ
โอ้ my god
อ่ะตาเขา
อืม
อย่างจะ
ยังยัง
ห้ามแดงเพราะถ้าเกิดแดงให้ของไม่ได้ให้เราตาย
อืม
โอเคจบ turn
Traitor ครับเมื่อกลับมา turn ตัวเองถ้ากำลังตายอยู่จะเซตทุกอย่างกลับไปที่ค่า critical ครับ
ตึงตึงตึง
ไม่ตายจริง
ฟื้นครับ
มันไม่เหมือนตายไง
ฝากคนทรยศมีพลังวิเศษบางอย่างพวกมันสามารถโกงความตายได้
อื
อ้าว
ม
ฟื้นครับ
มันไม่เหมือนตายไง
ฝากฟื้นหน่อย
อืม
ข้าไม่ตายง่ายๆหรอก
สามารถเลือกที่จะ return cultist ได้นะครับ
คุณอยาก search ของดิฉันใช่ไหมคะคุณเอมมานูเอล
อ๋อผมไม่ search แล้วครับ
ในอนาคตคุณมีโอกาสจะ search เพิ่มอีกไหมคะคุณมานูเอลป้ารู้สึกคันไม้คันมือ
ป้าเดินได้แค่สองนะ
ป้าเดินได้แค่สอง
ป้าติด
อ้าวป้าติดป้าต้องตี
อ้าว
ป้าติดใช่
อาจารย์เหมา ป้าตีอาจารย์เหมา
คือ ถ้าตีก็คือตีจันเหมาฮะตอนนี้
แล้วป้าก็
หรือไม่หรือไม่ก็หรือไม่ก็เดิน
ตอนนี้ป้า
อยู่
ขึ้นมา
พิการ
เฉยๆเถอะ
ได้แค่สองค่า
ป้าเลือดแดงอะป้า
ไม่เฉยๆเถอะ
ยืน
มาตีกูนี่
อย่าห้าวโดน
ป้า critical ทุกค่าเลย
โดนสวนตายอยู่แล้ว
ตาไพโรจน์เราจะเจอกันสักแมตช์ไหม
มา
อ้าวอ้าว
อ่
ไม่
เขาจะเอา
ไม้ก็เท่ากันไปอีก
า
สี่สี่
อืม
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 ถ้าคุณรับคุณเพิ่มอีกหนึ่งลูกเวลาคุณรับคุณเพิ่มหนึ่งลูก
อ๋อ ผมก็ได้ห้าลูกดิ
ใช่
ใช่
อ้าว
รับห้าเม็ด
มาแล้วมาเลยมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาเลย
นั่นแล้ว
มาด
คุณลั่นออกจากปากมาแล้วนั่นหน่องบ้าว
ิ
ป่าถอยแล้วนะ ป่าถอยแล้วนะ อุ้ยสามอุ้ยสาม
สาม สาม
ห้าลูกไปวัยรุ่น
จัดไปแบบโอ๊ะโอ๊ะ
อุ้ยเรียบร้อย
ป้านอน
หก
นอนอีกรอบนึง
นอนอีก
ป้านอนอีกรอบหนึ่ง
นอนไป
ป้า
ป้าเหนื่อย
ป้าฟื้นขึ้นมานอน
ป้าเหนื่อยเหลือเกิน
นอนไปไปเพื่อน
เขาทำอะไรต่อเปล่า
เขาอยู่ด้วยกันมานานนะเขารู้ว่าต้องทำยังไงเขาคนอีกคนหนึ่งถึงจะนอนให้เขา
เข้าข้อเข้าข้อ
ไปตรงไปขอหนังสือจากพี่วัด
เข้าตามอนทอยสองลูกมอนเดินได้ถ้าเดินได้เยอะก็อาจจะมีการโยกย้ายกันที่อีกสองสองตัวนี้เดินไหมครับอ่ะทีละทีละจุดเดินได้หนึ่งช่องคือมาตรงนี้ได้
มันต้องเอามาดักแน่เลย
อ่ะไป
มากั้นมันได้
ไป
เนี่ยเห็น
มากั้นปึ้งสองตัว
อืม
มอนตีได้นี่
รักเขาด้วยสระ
มอนตีได้
เออ
ตีได้ทีละสองงั้น
คุณตรง
มันกลัวมันกลัว
คุณตรง
คุณตรงเดินเท่าไหร่
ลูกกระจอก
เออ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่เข้าได้ครับ
เอ้ยพอดีเป๊ะว่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ขอขอ
ไอ้หนู
ขอของหน่อยนะครับ
ขึ้นครับขึ้น knowledge หนึ่ง
ขึ้น ห้า
ปั๊ม
sanity หนึ่งพี่วัดลด knowledge หนึ่ง sanity หนึ่ง
ลด knowledge หนึ่ง
เอาละ critical ละ
หนึ่ง
จังหวะนี้แหละมึงต้องได้แล้วนะเพื่อน
ขอได้เหอะนะโม
อันนี้อันนี้
หกหกไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ ย
เท่าไหร่
เอ้ย
สาม
สาม
ลดไอสัตว์
วัดใจ
ลด sanity ครับ
ลด sanity หนึ่ง
เอา
ลดใส่นี่
ช่างมันเกม
ไงอ่ะ
ตีไปไอสัตว์
เกมจบละไป
ตีเลยไหมครับ
โอปอตีอีก
ตีไปเลยโอปอกูเปิดเฮียนั่นไม่ได้หรอก
โอปอตีไม่ตายเราตีอีก
โอปอถ้าไม่ตีก็เดินไม่ได้อยู่ดีครับโดนสี่ตัวล็อก
ใช่ โอปอตีไปเลย้ตีตัวใหญ่ไปเลย
เอ ย เล่นแม่งเลยไอสัตว์
ว้าว
แม่งเลยไอสัตว์
ว้าว
สัตว์
ว้าวหก
จอนไม้สามครับ
คุณต้องได้หกเท่านั้นคุณถึงรอด
ตอนชาวไร่
เมื่อกี้เขาตกใจอะตัวนี้แหละ
สะดุ้ง
เราคำนวณไว้แล้วไงแปดสองหกมันออกมาเขามีเลขศูนย์ถึงเก้าที่เขาได้แรนดอมมาหกเลขโอกาสที่วาวจะได้ตัวเลขสูงสุดเนี่ยยากมาก
อืม อืม
สุดๆของเขาเลยก็คือเก้าเจ็ดห้า
สู้ด้วย Data ที่เรามีแค่นั้นเอง
อืม
แต่กูมั่นใจว่าเก้ากับเจ็ดจะไม่มาด้วยกัน
เขานั่งฟังแผนเราเนี่ยถ้าเกิดแผนเราผิดอ่ะเขาต้องมีอาการกุ้มกิ่มหรือยิ้มหน้าเขาเครียดตลอดเมื่อกี้
อ่า อ่า
ตีตัวนี้จบเลย
ตอนไม้สาม
คุณต้องได้หกเท่านั้นคุณถึงรอด
ตอนชาวไร่
สะดุ้งสะดุ้งเดี๋ยวมึง
สะดุ้ง สะดุ้งดิมึง
สี่
เรียบร้อย
เข้าครับจอนชาวไร่ขออนุญาต
ชอนชอนไล่แตกครับ
อ่าน
จอนแตก
เพราะมันถ้ามันแตกมันต้องไอ้นี่เลยขออ่านนั้นนะครับปรึ้งวัดใจครับ
ตึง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 
เอียกีสัตว์ เมื่อ Inhabitant ตัวใดตัวหนึ่งตายก็ตามแต่เกมจบทันที
อืม
เปิดเบอร์ของทุกเบอร์ออกมาว่ามีกี่แต้ม
เปิดสีม่วง
ผมให้ทีละเบอร์เลยนี่
ขอดาว
ผมให้คุณเปิดให้ทีละเบอร์เลย
หน้ามันดีใจอ่ะหน้ามันดีใจอ่ะ หน้ามันดีใจ
เลขที่ออก
สลักกินแบ่งละ
เก้าแน่เลยสัตว์
รางวัลที่สาม
เก้าต้องมาไอ้เหี้ย
เก้า
เก้า
เก้าอย่าเจ็ด
เก้า รางวัลที่สอง
อย่าเจ็ด
ห้า
ห้าสิบสอง
กูบอก
ตอนนี้ขาดอีกกี่แต้ม
ศูนย์
ศูนย์ไป
รางวัลสุดท้ายในมือของป้าสำหรับ
ไม่ศูนย์ก็หนึ่ง
สำหรับพวกที่ไม่มีศรัทธา
อ่า
ไม่ศูนย์ก็หนึ่ง
ในท่านผู้นั้น
ไม่ศูนย์ก็หนึ่ง
เลขที่ออกก็คือ
ไม่ศูนย์ก็หนึ่ง
สู้ด้วย Data ที่เรามีแค่นั้นเอง
อืม
แต่กูมั่นใจว่าเก้ากับเจ็ดจะไม่มาด้วยกัน
สี่สัตว์
สี่นิดเดียวเห็นไหมว่าเราเลขใกล้
แพ้ว่ะ
กูบอกแล้ว มันรีบลงมากัน
เพลงเลือกกูบีต้องมาแล้ว
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
Inhabitant ตายในห้องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขอฝากวาง ghost หนึ่งตัวไว้หน่อยครับ
อ้าวจอนชาวไร่ของเรา
จอนชาวไร่จะไม่โผล่ออกมาในเกมนี้อีกจะถูกฝังไว้ในใจเธอ
ไว้เลยเพื่อบูชายัญ
และเนื่องจากแก๊งฮีโร่คุณฆ่าคนบริสุทธิ์ที่ไม่ใช่
มันขวางแบบ
เจ้าของลัทธิ
นึกออกไหม
นอกจากจะไม่มีศรัทธาแล้วยังสร้างบาปกรรมไว้ในบ้านหลังนี้
ไม่ให้เอาปอกอะ
อ่า
มี footage ที่มั่นใจเยอะมาก
ร้อยสามสิบ
เราคำนวณไว้แล้วไงแปดสองหกมันออกมาเขามีเลขศูนย์ถึงเก้าที่เขาได้ random มาหกเลขโอกาสที่วาจะได้ตัวเลขสูงสุดเนี่ยยากมาก
สุดๆของเขาเลยก็คือเก้าเจ็ดห้า
สู้ด้วย Data ที่เรามีแค่นั้นเอง
อืม
แต่กูมั่นใจว่าเก้ากับเจ็ดจะไม่มาด้วยกัน
เขานั่งฟังแผนเราเนี่ยถ้าเกิดแผนเราผิดอ่ะเขาต้องมีอาการกุ้มกิ่มหรือยิ้มหน้าเขาเครียดตลอด
อ่า
อืม
หน้าเขาแบบชิบหายแล้ว
อืม
แถวๆนี้
การคำนวณของเขา
ขยี้
ของสองคนนี้
Traitor เป็นคนชนะนะครับเกมนี้และเราจะอ่าน entry ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง
อืม
ของบันทึกแห่งความสิ้นหวังตัวหัวหน้าเนี่ยยิ้มเยาะ มันเริ่ม
Exclusive for Member หลังจบเกมนี้อย่าลืมไปดูกันนะ
เนื่องจากทุกคนพยายามที่จะต่อสู้ลัทธินี้อย่างรุนแรงครับดังนั้นตอนนี้เราจะใส่ calling ใหม่เข้าไปเป็น calling ที่ช่วยเพิ่มเติมในการต่อสู้
อืม
ใส่สองสองศูนย์เข้าไปใน calling ครับชื่อ clergy ถ้าเกิดเบอร์สองศูนย์เจ็ดยังอยู่ในกะยังอยู่ในกองฉีกทิ้งครับ
อยู่ครับโค้ชแมน
เขาบอกว่าไม่ใช้แล้วครับฉีกเลย
อีกทางเลือกที่เราไม่ได้เลือกมันเลย
อ้าว
โชว์กล้องหน่อยฮะไปฉีกฉีกหน้ากล้องฉีกหน้ากล้อง
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
มึงอยากมึงเหรอ
เล่นไม่ชนะพอทำลายข้าวของอีก
ไม่
เฮ้ยครั้งแรกในการฉีกการ์ดของบอร์ดเกมอ่ะเออ
เล่นบอร์ดเกมไม่เคยต้องฉีดการ์ดเกมเลยอ่ะ
แม่งเอ้ย
ทำร้ายจิตใจ
เราเราจะเก็บซากไว้คนประมูลนะ
ทำลายอ่ะ มันทำลายใจเกินไปอ่ะ
ฉีกแรงๆแม่ทีเดียว
ปีหัวใจ ปีหัวใจ ปีหัวใจ
ได้ถูกหมดเลย
ของก็ทำมาดีๆ
เฮ้ย ก่อนจะจบเทปนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคำสั่งครับ The master placed the package on the table for someone to find a gift, a curse or a blessing ตัว traitor ในในตาเมื่อกี้ครับวางบางอย่างลงบนโต๊ะเพื่อให้ใครบางคนมาถูกค้นพบ
เฮ้ย
ไม่รู้เลยว่ามันเป็นของขวัญเป็นคำสาปหรือเป็น blessing เป็น
คำอวยพร
พรอวยพร
คำอวยพรเปิดซองที่อยู่ใต้กล่องขึ้นมาแล้วอ่านสิ่งที่อยู่ข้างในครับคำว่าซองที่อยู่ใต้กล่องคือ
ชิ้นสุดท้ายหรือเปล่า
มีซองลับ
กล่องนี้ฮะ
โอ้ my god
ขออนุญาตอันนี้ไม่ใช้อันนั้นไม่ใช้
มันเยอะไป
มันมีใต้
มันใหญ่มะเฮ้ย
มันใหญ่มาก
เกมนี้มันไม่หยุดอ่ะ
มันไม่หยุดมันไม่หยุดแค่
มันไปได้อีก
ไม่หยุดเลย
เขาบอกว่าให้เอาอันนั้นออกมาและอ่านสิ่งที่อยู่ในในซองฮะ
เป็นแมปพิเศษ อีกฝั่ง
เราจะเรียกว่า The Helm จริงๆภาษาไทยจะแปลว่าพังงาเรือแต่เราเรียกว่า The Helm เพราะ The Helm ฟังดูขลังกว่า
ได้
จงมองมาทาง The Helm ในมือคุณตอนนี้ที่คุณกำลังถืออยู่เรียกว่า The Helm หยุดมองอย่างอื่นรอบตัวคุณและมองมาที่ The Helm และตอนนี้คุณจำเป็นจะต้องสังเกตมัน มองมัน และเข้าใจว่า The Helm นี้เป็นของโบราณและมีพลังอำนาจอันสูงส่ง คุณจะต้องกระทำการทุกอย่างกับมันด้วยความเคารพ คุณจะไม่แตะต้อง The Helm ยกเว้นคุณถูกบอกให้แตะมัน คุณจะไม่ยอมให้มีวัตถุอื่นใดวางทับ The Helm ยกเว้นคุณเก็บมันเข้ากล่องเฉยๆ หากคุณลบหลู่ The Helm นั่นนำพาโชคร้ายมาสู่ตัวคุณและครอบครัวของคุณ หากคุณให้
ฉีกได้ไหมแผ่นนี้ฉีกได้ไหม
หากคุณให้ความเคารพบูชา The Helm
อย่าบอก boardgame ลงของ
มันจะนำพาโชคอันมหาศาลมาให้ครอบครัวของคุณอืม
สายมูเอาไป
ทุกครั้งที่เริ่มต้นเกมใหม่ คุณจะสามารถหยิบ The Helm ออกมาจากกล่องได้ จับมันที่ขอบเท่านั้น และวางมันไว้บนโต๊ะในจุดที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้ เราจะสามารถ custom The Helm นี้ได้ตามแต่ผู้เล่นต้องการ คุณทุกคนสามารถเลือกได้ว่าเมื่อเราวางเมื่อเราเอา The Helm ออกมาจากกล่อง พวกเราจะมีต้องมีบทสวดร่วมกัน พร้อมๆกันในช่วงที่เอา The Helm ออกมาวาง เราจะสวดอย่างไร <laughs> ตัดสินใจกันได้
นะโมเหรอ
นะโมนี่แหละนะ เราจะนะโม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 แล้วก็มาวาง
ท่องนะโมมันโก้จริง ๆ แล้วกัน
นะโมมันโก้จริงๆๆท่องนะโมมันโก้จริง
ท่องนะโมมันโก้จริง
ท่องนะโมมัน
ๆท่องนะโมมันโก้จริงๆ ในอนาคตเมื่อคุณเล่นเกมต่อไปเรื่อยๆ มันจะมีเหตุผลบางประการ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่อธิบาย ที่คุณจะสามารถวางโล่ประจำตระกูลของคุณไว้บน The Helm ได้ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณต้องการจะดู ค่อยๆ หยิบขึ้นมาอย่างระมัดระวัง หลังจากนั้นก็วางเอาไว้ที่เดิม แล้วหมุน เก้าสิบ องศาจากจุดที่มันวางไว้ตั้งแต่แรก คุณจะพบว่าถ้าเกิดคุณใช้ The Helm อย่างถูกต้อง The Helm นั้นจะนำพาโชคลาภอันยิ่งใหญ่มาสู่ตัวคุณ และทำให้ครอบครัวของคุณนั้นเป็นที่รู้จักเลื่องลือทั่วไป สิ่งนี้คือ The Helm
พุทธคุณเมตตาซะด้วย
ยังไม่เกิดอะไรขึ้นในเกมนี้ครับ แต่เกมนี้จบลงที่ Traitor ชนะ แล้วตอนนี้เราค้นพบว่าใน chapter ต่อไปเราจะมี
The Helm
The Helm
The Helm
เกิดขึ้นครับ
อยากรู้ว่าเรื่องราวของบ้านสยองจ้องทรยศมรดกเลือดจะเป็นยังไงต่อไป มันไปได้ไกลอีกแค่ไหน ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้ทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ป้าชนะ
เฮ้ The Helm ออกมาแล้ว มีคำสั่งให้ฉีกการ์ดเกิดขึ้นแล้วนะครับ episode หน้าเป็นไง รอดูครับ